ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องบอสนะครับ อยู่ที่ชัยภูมิทีนี้เขาเรียกว่าชัยภูมิตรงไหนเนี่ย
เอ่อตรงนี้จะเป็นชัยภูมิตรงแยกบายพาสโรบินสันนะครับ
แยกบายพาสโรบินสันชื่อของโชว์รูมคือ
ใช่ครับผม ชัยภูมิ Honda Cars ครับ
ชัยภูมิ Honda Car
ใช่ครับผม
อืม กับเจ้าตัวนี้เลย City Hatchback RS ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
ใช่ครับผม ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับสีแดงอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
ยกเว้นขาวมุกเนาะขาวมุกเพิ่มหมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
โปรโมชั่นครับ ถ้าซื้อกับน้องบอสมีอะไรบ้างตอนนี้ทางนี้เลย
ถ้าซื้อกับน้องบอลเนาะคืออ่าจากจากปกตินะครับอ่าฮอนที่ Honda Thailand เขาให้มาเนาะเขาเขาอยากจะให้ลูกค้านะดาว
ครับผม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อือฮึ
อ่าถึงจะได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณพี่หรือคุณลูกค้าท่านใดครับสนใจอ่าสั่งจองหรือซื้อกับน้องบอสเนี่ยคุณลูกค้าสามารถดาวอ่าจำนวนเงินที่คุณลูกค้ามีในใจได้เลย
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับใช่
โอกาสผ่านอะถ้าสมมติเอาตรงๆ สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสผ่านง่ายไหม
ต้องต้องต้องขึ้นกับอ่าข้อมูลของลูกค้า
อืม
อ่าครับ
เครดิตของลูกค้านั่นเอง
ใช่ครับใช่
อืม
ถามว่าน้องบอสดันไหมน้องบอสดันสุดๆเลยให้ลูกค้าผ่านนะครับ
อืม ก็ทุกคนดันทุกเคสอยู่แล้ว
ใช่ครับดันทุกเคสเลย
อืม ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ดอกเบี้ย เร้าใจ เร้าใจเลย เร้าใจเลย ไม่ไม่เกินไม่ข้ามสามอ่ะ ดอกเบี้ยไม่ข้ามสาม
อ่าถ้า
เกินไหม
ถ้าไม่ข้ามสามอะครับมันมันมันก็จะเป็น rate ของยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อคือต้องดาวเยอะ
ขึ้น ใช่ครับผม
ถ้าถ้าคุณดาวเยอะปุ๊บ โอกาสผ่านไฟแนนซ์ก็ง่ายขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับผมค่างวดก็จะอ่าตามที่คุณลูกค้าต้องการเลย
อ่า ก็เลือกได้
ใช่ครับ
อ่ะ มาดูรายละเอียดกับตัวรถกันต่อเลยดีกว่า ซึ่งเห็นเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับข้าง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อ่าใช่ครับข้างหน้าจะเหมือนเดิมเลยเป็นกระจังหน้านะครับเป็นเอ่อรังผึ้งนะครับผมใช่ให้เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ
อืม รังผึ้งอืมอืม อืม สวย แล้วก็ตัวนี้ไฟแบบ จุดจุดขายเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นไฟระบบเอ่อเป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันเลย
ทั้งระบบเลย
นะครับ
สวย แล้วก็ได้สัญลักษณ์แกมมี่มาด้วย เฮ้ย ไม่ใช่
อ่าได้สัญลักษณ์ อาร์ เอสนะครับใช่ครับผม
อาร์เอสนะครับ อาร์เอส ข้างหน้าก็มาแบบ piano black มาเลย
ใช่ครับผม
ก็เอาความเป็นจริงนะ แมลงชนก็ดูแลรักษายากเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เออมันก็จะชนทุกอย่าง แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีไฟตัดหมอกก็เป็นแอล
ใช่ครับ
อี ดี เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็สวยอ่ะ ถือว่าสวยสีนี้ก็โอเค แดงหล่อเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
อืม แล้วก็รังผึ้งมาเต็มๆ สวย อ่ะ ด้านข้างล้อและยางเป็นขอบเท่าไหร่เอ่ย
เป็นขอบสิบหกครับผม
โอ้ ให้ยางดีนะ
ใช่ครับอ๋อใช่ครับ
ขอบสิบหก
เป็นขอบสิบหกตัว ตัวล้อแม็กนะครับเป็นสีดำรมควันครับผมจะแตกต่างกับตัวอ่า
ครับผม อืม
City อี เอช อี วี แล้วก็ All New City นะครับใช่
อืม ยางที่ให้ก็เป็นโยโกฮาม่านะครับ
ใช่ครับผม
ไซส์ยางก็หาง่ายอ่ะ หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก
ใช่ครับผม
โอ้ ยางไม่แพง ราคาไม่แพง ก็ดูแล service ง่าย สองสาม ปีก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
แล้วก็ระบบดิสเบรกเป็นสี่ล้อยังไม่แน่ใจ อันนี้ล้อหน้านะครับ
ครับผม
ล้อหลังไปดูหน่อย ล้อหลังก็ยังเป็นดรัมเบรกอยู่
ครับ
อ่า ประมาณนี้ ก็ถือว่ายางหลังก็ถือว่าโอเค ยางหลังก็โยโกฮาม่าเหมือนกัน ไซส์ยางก็ขอบ สิบหก เหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็น หนึ่งแปดห้า แล้วก็ R ทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ ก็รอบตัวรถมี keyless ให้แล้วแน่นอนนะครับ นี่เฟี้ยวมากเลย ทั้งสองฝั่งเลยป่ะครับ
ตอนไหนครับ
ฝั่งนู้นมีป่ะเอ่ย ฝั่งคนนั่ง
ฝั่งคนนั่ง
มีไหม
อ๋อฝั่งคนนั่ง
นี่ล็อก
ฝั่งคนนั่งมีครับมีทั้งคู่เลย
มีด้วยตรงนี้ไล่มาครับก็เป็น piano black ไฟเลี้ยวตรงนี้เลยโอ้โหเส้นยาวมาก
ใช่ครับ
ปลดล็อกให้ดูหน่อย
อ่า
ขอแค่มีกุญแจใกล้ๆ กดได้เลย
ใช่ครับกดไล่เลย
อ่ะมันล็อกอยู่อะ
มันล็อกอยู่เนาะ
เออ
อ่า
ปึ๊บ อ่ะนี่กดละ ได้ไหมมีกุญแจหลายดอกมากนะครับดู
นี่ก็จะใส่ดอกมากครับ
อันนี้หน้าตาหน้าตากุญแจนะครับ เฮ้ยไฮโซหน้าตาไฮโซมากเลยอ่ะ ปลดล็อกตัวนี้ อ่ะโหไฮโซ อ่ะคืนกุญแจก่อน
ครับผม
ปึ๊บ เปิดเข้ามาปึ๊บข้างในก็ โอเค โอ้โหแบบสปอร์ตมากครับ เป็นหนังบุนุ่ม แล้วก็เดินด้ายแดง นี่สปอร์ตอ่ะ ควบคุมกระจก auto jam ฝั่งนี้ใบหนึ่งเนาะ
ครับผม
นอกนั้นก็ยังสามสองอีกที่เหลือยังไม่กันหนีบ
ใช่ครับ
กันหนีบอันเดียว โอ้โห ข้างในสวยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูข้างในเดินดูรอบๆก่อน
ได้ครับผม
ก็ให้มาเป็น shark fin มาเลยนะ นี
ใช่ครับ
่ ก็ถือว่าโอเคนะ ครีบฉลามเลยนะ เสาอากาศครีบฉลาม แล้วก็ให้สปอยเลอร์หลังนี่มีไฟเบรกดวงที่สาม
ใช่ครับ
ถือว่าโอเคอ่ะ ดูมุมด้านนี้นะผมซูมไกลๆให้ดู ก็ใครว่างก็เข้ามาทดลองขับ ดูความแรงของเจ้าเทอร์โบตัวนี้ได้นะ ทดลองอันนี้เป็นตัวทดลองขับอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
นี่ดูด้านท้าย ด้านท้ายก็โอเคอ่ะ สวย สวยสวยเลยแบบมันเป็นลัทธินะคันนี้ <laughs> ใครที่ชอบนะครับ ก็ แอล อี ดี นะครับ เส้นนี้เลยครับ หล่อมาก สัญลักษณ์ City นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เทอร์โบ นี่ตัวนี้
ครับผม
ก็สัญลักษณ์ RS นะครับ กล้องถอยมีแน่นอน นี่อยู่ตรงนี้ ซ่อนอยู่ แล้วก็ diffuser ด้านหลัง โอ้โหเฟี้ยวมาก เป็นรังผึ้งแล้วก็แอบเป็นลวดลาย Kevlar คาร์บอนด้วยนะ
ครับ
ไอ้ประมาณนี้ แล้วก็ท่อก็เงียบๆผ่านมาตรฐานยูโรอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ประมาณนี้ สวยด้านหลัง ก็คือแปลกตา แปลกตาเลยนะ ประมาณนี้ ความกว้างเดี๋ยวเราค่อยมาดูภายในกันเนาะ ถังน้ำมันก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
นี่ ฝั่งสองฝั่งเลย ก็เปิด มันก็ต้องกดอีกเหมือนกันเนาะ ปึ๊บ อ๋อต้องกดสองที แล้วก็ข้อมูลตัวรถก็น้ำหนักเนี่ยที่เขาบอกก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโล เกียร์ก็เป็น ซี วี ที เรียบร้อยก็คือประหยัดน้ำมันแน่นอน
ใช่ครับ
นุ่มนวลเงียบ เปลี่ยนเกียร์นี่แทบไม่รู้เรื่องอ่ะ ใช่ไหมมันเนาะตอบสนองสุดๆนะดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ
ใช่ครับ
แผงประตู โอ้โห นิ่มมากครับตอนนี้ดีมาก วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้นะครับ แล้วก็ลำโพงมีประมาณ น่าจะแปดตัวมั้ง ตรงนี้นะมีสอง ตรงนู้นมีสอง แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า หกตัวเนาะ ประมาณหกตัว
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องพาดูฝั่งนู้นหน่อย อาจจะน้องไปฝั่งนู้นเลยครับ เดี๋ยวพี่ไปนั่งฝั่งนู้นหน่อย อึ๊บ นี่ก็ เข้ามาด้านในนะครับ ก็ถือว่า สวยมาก ข้างในตกแต่งเป็นแบบ
เป็นโนแบ็ก
เออ เป็นโนแบ็กแบบ สวย ตัวนี้ แดชบอร์ดเขาโอเคเลยอ่ะ ดูดิ งานดีมาก เดินด้ายแดงแบบสวยเลยอ่ะ แล้วก็แอร์แบ็กก็พื้นฐาน
ครับผม
อ่า ประมาณนี้ เออ เก๊แบบว่า เออ วางออกแบบแบบว่าหาแทบไม่เจอเลยอ่ะ ดูดิ
ครับปก
ดูดิกว้างด้วยนะ
ปกติจะอยู่ข้างๆครับ
เออ ใช่ มันแบบว่าเห็นอันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่
นี่ระบบเกียร์ก็สามารถที่จะเลือกโหมดได้ เป็นทั้ง Eco
ใช่ครับ
แล้วสปอร์ตมีป่ะ
แล้วก็
สปอร์ต
สปอร์ตมีครับตัวนี้เป็นสปอร์ต
อ่าเป็นตัวเลือกก็เปลี่ยนดึงมาตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็เกียร์ง่ายใช้ง่ายทั่วไปนะครับ แล้วก็มี power outlet ให้ แล้วก็สามารถเสียบกล้องได้นะครับ
ครับ
เป็นที่จุดบุหรี่เดิมนั่นเอง ก็ตรงนี้ได้เลย แอร์ก็ออโต้ด้วย นี่ เอาไปก็คุ้มๆเลย จอก็
แปดนิ้วครับใช่
รองรับ
อ๋อ
Apple CarPlay
ใช่ครับ Apple CarPlay
อื ม ก็คุ้มๆเลย แปด นิ้ว โอ้โห
ใช่ครับ
แดชบอร์ดด้านหน้าก็แอบแข็งนิดนึง อ่า มันก็มีข้อดีข้อเสีย อ่ะ แข็งๆ เพราะว่าถ้าเป็นหนังเนี่ยใช้ไปแล้วลูกค้าตากแดดเนี่ย แป๊บเดียวพองแน่นอนครับ
ครับ
อืม แอบตินิดนึง นี่กระจกนะครับ ยังไม่ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ยังเป็นแมนนวลอยู่ เบาะไฟฟ้ายังเอ่ยหรือมืออยู่
เบาะอ๋อยังเป็นแมนนวลอยู่ครับใช
อ่าแมนนวลอยู่ก็ปรับปรับมือ่นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ย โอ้โห สวยมาก นี่กระจกให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไฟให้ นี่สองฝั่งเลย นี่ แล้วก็เป็นสีดำดูแบบสปอร์ตมาเลยอ่ะ แล้วก็ฝั่งพวงมาลัยครับ เป็นไงบ้างครับ
พวงมาลัยนะครับตัว RS นะครับอ่าจะเหมือน
ครับผม
All New City เลยนะครับ ก็จะมีระบบ Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift ให้นะครับผม
อืม
ถ้าเกิดเป็นตัว เอส วี อ่าตั้งแต่ S อ่า S Plus เอส วี เขาก็จะไม่มี Cruise Control กับ Paddle Shift นะครับ
อืม ราคาก็จะถูกลงตามนั่นเอง
ใช่ครับผม
คำว่า Cruise Control เนี่ย มันเป็น Adaptive หรือยัง หรือว่า
เป็นอ๋อยังไม่เป็น adaptive ครับ
อ๋อ ก็คือได้แค่ เก้าสิบ ก็คือ เก้าสิบ ไปยังไม่ถึง
ใช่ครับ
จุดหยุดนิ่ง
ใช่ครับ
อืม ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค เบรกมือก็ยังเป็น
เป็นเบรกเอ่อเบรกมือก้อนครับใช่ครับยัง
ธรรมดาอยู่ยังไม่ไฟฟ้า
ใช่ครับผม
อนาคตอ่ะมีมาแน่นอน วัดรอบก็ยังเป็นทั้งอนาล็อกด้วยนะครับนี่แล้วก็เป็นดิจิตอล
ใช่ครับ
ในตัวผสมผสานกันก็ถือว่าให้อารมณ์ เจ๋ง นี่ไฟตัวนี้ก็แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยงานแบบโอเคเลยอะนิ่มๆ แข็งแข็งแข็งแอวนิดนึง แล้วก็เดินด้ายแดง
ครับผม
ประมาณเนี่ยประมาณนี้ อ่า เบาะโอ้โหมาดูไม่ได้ไปดูเบาะกันหน่อยดีกว่า อึ๊บ เบาะสวยมากครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พักแขนแบบว่านิ่มๆเลยนะครับ เบาะเป็นแบบสปอร์ตอะเนี่ยเป็นแบบ กำมะหยี่แบบดูดีอะ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็สปอร์ตนะ เป็นด้ายแดงมาฝั่งนี้ ถือว่าโอเค เบาะสวยมาก แล้วก็มาด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ ขออนุญาต นี่นี่ผมปรับเบาะสุดแล้วนะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะ
ครับ
อึ๊บ อ่ะ เข้าไปนั่งให้ดูนะครับ อึ๊บ ดู นี่ ก็คือใช้งานจริง ด้านท้ายก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้เนาะ นี่สองฝั่งเลย เอ้ย ฝั่งเดียวปะ ฝั่งเดียว อ่า ก็ใส่หนังสือพิมพ์ได้ ใส่เอกสารนู่นนี่ได้ โคตรกว้าง พูดได้คำเดียวดู legroom เลย เป็นคืบเลย headroom นี่ประมาณอีกนิดนึงถึง ก็เหลือเยอะอยู่
ครับผม
แล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้ แอร์หลังมียังยังไม่มี
แอร์หลังยังไม่มีนะครับ
ก็สามารถที่จะไว้มือถือได้ ก็จุดขายเขาเนี่ยพับเบาะ เดี๋ยวเราไปดูพับเบาะกัน
ใช่ครับผม
ภายในเนี่ยไม่อึดอัดเลยเข้ามาต่อให้ติดฟิล์มมืดส่วนตัวขนาดไหนเนี่ย ในมุมมองเนี่ยเพราะบานหลังเนี่ยเขาใหญ่ไม่ เพราะว่าถ้าแอร์ไม่ถึงเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยเมารถสูงมาก แต่ มันบานใหญ่เนี่ยมันช่วยได้ ไม่ไม่อึดอัดนะ ดูเท่าที่ผมนั่งเนี่ย ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเนาะน้องสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
อ่าก็พอๆกันประมาณนี้ detail สวยมากนะครับ เป็น เออดูดีอ่ะ ดูดีเบาะหนังนั่งสบายมากรับต้นขา เป็นหนัง กึ่งแบบ คล้ายๆกับผ้า
เป็นกำมะหยี่
กำมะหยี่อะคาทาร่าคล้ายๆคล้ายๆอะคาทาร่านะวัสดุที่ใช้ดีมากนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถือว่าสมราคานะ ไปดูพับเบาะกันดีกว่า
ได้
อ่า ให้น้องเขาพับเบาะโชว์กันนะครับ อ่าอ่าพับเบาะกันเลย เปิดฝาท้ายไงเอ่ยคันนี้
เปิดฝาท้าย เป็นพวก
ก็ยังเป็น
ใช่ครับ
มีเป็นโช้คช่วยยกอยู่
ใช่ครับ
สองฝั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็โอ้โห กระเป๋าเดินทางเนี่ยสองใบ ใหญ่ๆได้เลย สบายนะครับ
ครับ
อืม แล้วก็ detail ดีมากครับ มีที่ห้อยถุงแกงให้ด้วย มีไฟส่องสว่างให้ ยางครับ ยางอะไหล่เป็นไงบ้างครับ หรือว่าเป็น
เป็นยางอะไหล่ครับเป็นตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับใช่ครับ
ยางอะไหล่อยู่ ไม่ให้เป็นชุดซ่อมปะยางนะ
อ่าไม่ใช่ครับผมขออนุญาต
ไม่ใช่นะ ขออนุญาตดู
ครับผม
อ่า โอเค ให้มาครบนะให้ให้ดี
ครับผม
ให้ดี
ใช่ครับ
อ่า มีครบนะ ประมาณนี้ โอเค ปิดได้แล้ว
แล้วตัวแม่แรงด้วยเลย
อืม ก็สามารถที่จะไว้รองเท้าอะไรก็ได้นะ ที่มีกลิ่นอับๆก็ไว้ตรงนี้ได้
ได้ครับ
อ่ะ พับเบาะ
ใช่ อ่าครับ
อ่ะให้น้องเขาพับเบาะ เอาดึงตัวนี้เลยปะนี่ดึง
ดึงตรงนี้เลยครับดึงตรงนี้เลย
นี่ดึงตรงนี้เลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปไกลนะ
ใช่ครับผม
พับเป็นหกสิบ สี่สิบเนาะ
ครับเป็นใช่
อันนี้ฝั่งนี้หกสิบนะครับ แต่พอดีติดเบาะอยู่ ก็ที่จริงมันก็จะแฟลตราบไปเลยนะครับ นี่ โอ้โห อันนี้เราพามาดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาพามาดูนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ ไอ้ฝั่งนู้นสี่สิบก็ดึงตัวนั้นได้เลย นี่ประมาณนี้ รถก็ยังใหม่อยู่นะครับ ก็ โอ้โห ราบ นี่แบบ อื้อหือ บรรทุกอะไรได้แบบเพียบเลยอ่ะ สำหรับ พ่อค้าแม่ค้า
ใช่
สบายสบายออนไลน์เนี่ย ไม่อยากให้ของหายของเปียกฝนของอะไรเงี้ย สบายเนี่ยดูดิ โอ้โห กว้างมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย โอ้โห กว้างมาก ถือว่าโอเค เนี่ยจุดขายเลยราบแล้วแฟดไปเลย
ครับผม
เนี่ยข้อดีมากเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เขาเขาจะราบยิ่งกว่าแจ๊สครับตัวนี้ใช่
อืมแจ๊สยังมี
ใช่ครับยังยังมีเป็นคลื่นๆอยู่
มี ขึ้นคลื่นอยู่ แต่ก็ต้อง ทำใจนะ เพราะว่าแจ๊สไม่มี รุ่นมาขายบ้านเราแล้วเนาะเป็นรุ่นนี้แทน
ใช่ครับใช่ น้องเขาน้องเขาจะผลิตปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วของแจ๊สนะครับ
เสียดายเสียดาย อืมอืม ก็ต้องใครอยากได้ห้าประตูเนี่ย ก็ต้องประมาณนี้ไปก่อน อืม detail ก็ดีนะ โอเคเลย ขออนุญาตลองน้ำหนักก่อนนะ
ได้
เฮ้ย ไม่หนักมาก ไม่สูงด้วย ถ้าสมมติ
ใช่ครับตัวนี้ยกสูงเลยโชว์ยกสูงให้เลย
อืมอืมประมาณนี้ไม่หนัก ผู้หญิงก็สามารถที่จะเอื้อมไปได้เนาะ ไม่สูงมากจนเกินไป ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็ไปดูเครื่องยนต์ มา ไปดูเครื่องยนต์ เปิดเครื่องให้ดูกันหน่อย อ่า ดูหน้าตาเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างในถือว่าโอเคนะครับ ใครที่มองหาอยู่ กระจกเนี่ยพับไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวน้องเขาสตาร์ทดูไฟดูอะไรกันให้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้น้องเขาช่วยเปิดให้ดูนะครับ นี่ ก็ ก้าน ยังเป็นก้านอยู่เนาะ นี่หน้าตาเครื่องก็ถอดแบบมาจากซิตี้
ใช่ครับซิตี้เทอร์โบเลยเอาในซิตี้
ทุกอย่างเลย อืม ความแรงไม่ต้องพูดถึงแรงติดตีนอยู่แล้วล่ะ เอา อ่า ประมาณนี้แม้เครื่องพันซีซีนะครับ แต่ต้องแลกมาด้วยการที่เข้าถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยนิดนึง
ใช่ครับ
คันนี้กี่พันโลครับเปลี่ยนที
อ๋อคันนี้นะครับเปลี่ยนที่อ่ามันจะมันจะเป็นรอบครับผม
เป็นรอบ
ใช่ครับผมห้าห้าพันอ่าหนึ่งพันกิโลห้าห้าพันกิโลเมตรนะครับหรือว่าหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อืมเป็นรอบๆไป
ใช่ครับผม
อืม ประมาณนี้ก็ เทอร์โบก็ เป็นอินเตอร์คูลเลอร์น้ำด้วยอ่า
ครับ
ที่ซึ่งมันเจ๋งนะครับไอตัวนี้ แต่เทอร์โบก็ลูกเล็กๆนิดนึง
ใช่ครับผม
แล้วก็แกนมันก็จะเล็กๆนิดนึง
ครับ
แต่ว่าความร้อนมันก็จะสูง เพราะลูกมันเล็ก ก็ก็ต้องดูเรื่องดูกันไปยาวๆนะ เพราะมันยังใหม่อยู่ว่าว่างานพลาสตรงพลาสติกจะมีอะไรปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่า แต่ก็คงไม่มีแหละ เพราะ Honda เขาดูแล กี่ปีเอ่ยคันนี้
ตัวนี้รับประกันคุณภาพตัวรถนะครับอยู่ที่สามปี
สามปีหรือ
ใช่ครับหรือหนึ่งแสนกิโลเมตรใช่ครับหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อนกันใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งแสนกิโลเมตร หรือว่าอันไหน ถึงก่อน น่าประมาณนี้ ก็คร่าวๆนะ พาดูคร่าวๆประมาณนี้ โอเค ฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรนะครับก็คือศูนย์แปดสามนะครับสองเจ็ดศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดนะครับ
ครับผม เดี๋ยวทวนให้ทีนะครับ ศูนย์แปดสาม
ใช่ครับ
แล้วก็
สองเจ็ดศูนย์ครับ
สองเจ็ดศูนย์
แปดสามศูนย์เจ็ดครับ
แปดสามศูนย์เจ็ด ติดต่อน้อง
น้องบอสนะครับผมที่ Honda ชัยภูมิครับ
น้องบอสได้เลยครับ Honda ชัยภูมิแล้วก็หาไม่ยากนะครับเนี่ยมีรถมาให้ทดลองขับแบบเพียบๆเลยประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ก็หาไม่ยากเลยมานิดเดียวอยู่ตรงเนี้ยซ้ายมือ
ใช่
ก็ขอบคุณน้องบอสมากครับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ครับ
สวยครับคันนี้สวยจริง